บาสวันนี้มาเจอแฟนคลับในรอบเท่าไหร่กี่เดือนที่ไม่ได้แบบมีบรรยากาศแบบนี้คะ
โอ้ จริงๆแล้วจำความไม่ได้เลยนานมากครับผม ที่จะมารวมตัวกันเยอะตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่
<laughs> ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
เพิ่งก็วันนี้มาเจอในรอบไม่รู้ว่ากี่เดือนแต่มันนานมากๆเลยครับก็คิดถึงทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาครับผมแล้วก็มาให้กำลังใจบาสในการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของบาสครับ
เออ อืมอืม
ก็เรียกว่ายังหนานงหนาแน่นกันเหมือนเดิมเนาะมาแน่นขนาดเลยบาส
ครับผมหนาแน่นพอยังน่ารักเหมือนเดิมอีกครับใช่
เริ่มต้นต้นปีก็กวาดพรีเซนเตอร์ไปแล้ว
ครับผมก็เปิดประเดิมครับ
เออ เออ
<laughs>
<laughs> อ่ะมีพี่ดุลมาให้กำลังใจด้วยวันนี้
โหก็เซอร์ไพรส์มากๆครับผมก็ขอบคุณที่มาตามให้กำลังใจทุกงานเลย
เออ
ไม่มีไม่มีเว้นเลยไม่มีขาดงานไหนสำคัญเขามาตลอดครับผมยังไงขอบคุณมากๆเลยครับ
เออ หรอ เขามาทุกงานเลยเหรอ
ก็มาทุกงานครับ
หรอ
ใช่ครับ
อะอย่างอย่างอย่างก่อนหน้านี้ที่มันเซอร์ไพรส์ไปเลยก็คือที่เขาหอบเป็นช่อเงินมาให้เรา
อ่าอันนั้นงานหนังเขาห่อเป็นช่อเงินมาครับผม
เออ เออ
ใช่ก็
แล้วยังไงคะหลายหลายหลายคนก็เลยตีความไปว่าเอ๊ะมันใกล้วาเลนไทน์หรือเขาให้เราเป็นดอกไม้วาเลนไทน์ด้วยหรือเปล่า
จริงๆก็ นั่นแหละครับให้รวบเป็นวาเลนไทน์ด้วยอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ใช่ก็เป็นแบบของขวัญจากเขา
เออได้ได้ได้ถามเขาไหมว่าทำไมถึงเลือกจะเอาช่อเงินให้เรา
เอ่อส่วนตัวไม่ได้ถามไม่กล้าถาม
อืมอืม
<laughs> แต่ก็ขอบคุณเขาที่เขา support เราครับผม
ค่ะอันนี้เป็นเป็นเงินเขาเองเลยปะ
เงินเขาเองครับผมใช่
หรอ มูลค่าเท่าไหร่
มูลค่าเอออยากรู้
บอกได้เหรอ
อ่ะนิดหนึ่ง
ก็ได้นิดนึงประมาณแล้วกันนะ
อ่าหลักหมื่นนะครับ
อ๋อหรออ่ะวิวินาทีแรกที่เราได้เรารู้สึกไงเพราะปกติเราจะได้จากแฟนคลับเนาะ
ใช่ จริงๆก็แอบตกแอบแอบตกใจเซอร์ไพรส์เบาๆครับผม
กับการที่ได้กับดาราด้วยกันมันแปลกปะ อืมอืมอืม
แต่ก็มันก็แปลกใหม่นะ <laughs> เพราะว่าคู่แบบเอาดอกไม้เงินมาให้อย่างเงี้ยแต่ก็จริงๆก็เป็นการยินดีของเขาอะครับมันเป็นสไตล์เขา
เออ เออ อ่า เออเกรงไหม
สายเปย์สายเปย์
เออใช่ป่ะหลายคนบอกเขาเป็นสายเปย์เออเก่งไหมงานงานต่อต่อไปเราอาจจะต้องให้เขาบ้างอะไรแบบ
ครับผม เออ <laughs> เตรียมช่อเลย
เออ
ก็จริงๆแล้วเราก็ support กันอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เรามีให้กันอยู่แล้วไง
เออ
อืม
เออหลายคนก็แซวว่าแบบหวานจังเลยอย่างนี้วาเลนไทน์มีอะไรไหมคะที่ผ่านมา
ก็วาเลนไทน์เหรอครับก็ไปถ่ายเสื้อคอลเลกชันของผมครับผมเกมรูม
เกมรูม
ใช่ก็ไปถ่ายเสื้อกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออแล้วมีของขวัญอะไรพิเศษเพิ่มเติมกว่าช่อเงินตรงนั้นไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วแค่เขามาเติมเต็มความสุขให้กับแม่ๆในฝั่งของแบบการมีคู่แค่นี้มันก็มันก็มากพอแล้วอะครับยังไงแล้วแล้วเขาก็ยัง
เออ
support เราอีกอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
เออ เออก็ถือว่า happy ที่เขาอยู่ตรงนี้
ครับผม
เออค่ะอาจเห็นที่ผ่านมามีการแบบทำบงทำบุญกับแฟนคลับด้วย
จริงๆแล้วผมกับแม่ๆทุกคนเขาจะมีโปรเจกต์ทำบุญกันอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นทำบุญให้โรงพยาบาลนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมทำบุญกับบาสแล้วก็อ่าน่ารักแบบนี้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับยังไงก็ช่วยกันก็ดีแล้วยังไงขอบคุณมากๆเลยครับเพราะบาสตัวบาสเองไม่ได้มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่แต่ว่าแม่ๆบางคนคือตั้งกลุ่มกันไปลงพื้นที่เลยอย่างตอนน้ำท่วมก็ไป
อืม อืม อืมอืม อ่า
ไปช่วยไปแจกของอะไรเงี้ยคือไปพายเรือกันไปเลยผมเห็นคลิปยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม เออจ ริงเป็นเป็นอีกบ้านหนึ่งที่เหมือนมีมีโอกาสได้ทำบุญกันอยู่เรื่อยๆทุกแบบแทบจะทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ใช่ทุกทุกทุกเหตุการณ์เลยครับ
เออเราเรารู้สึกไงบ้างที่แม่เขาแบบ
โห
เออมาให้ให้เราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆปลื้มใจมากแล้วก็เขาใช้ชื่อบาสเด็กอ้วนตลอดในการทำบุญผมก็รู้สึกว่าแบบผมได้ทำบุญไปกับแม่ๆ
เออ อ่า
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ช่วยเหลือทุกคน
อืม
แบบไปด้วยกัน
อืมจะมีโอกาสแบบได้ไปลงพื้นที่หรืออะไรทำกับเขาด้วยตัวเองด้วยไหมคะ
อ่ะจริงๆผมเคยไปลงพื้นที่รอบหนึ่งแล้วไปแจกข้าวไปแจกถุงยังชีพอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ใช่
อืมก็อิ่มบุญกันไปเนาะ
ครับผม
อืมอ่ะล่าสุดเห็นบอกว่าครบรอบบ้าน
บ้านบ้านแม่บ้านแฟนคลับด้อมของบาส
โอ้จริงๆจริงๆครบครบรอบห้าปีของการเจอกัน
สี่ปีกว่า ห้าปี
อ่า
การเจอกันครั้งแรกครับมันเป็นการแคสครั้งแรก
หรอ เออเออเออ
ใช่เขาบอกว่าแบบครบรอบห้าปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ก็ดีใจครับผมที่ทุกคนยังอยู่ ห้าปีแล้ว
<laughs>
ห้าปีแล้วนะ
นะครับ
เออ
มันนานมาก
บาส
เออ
เลยนะครับจริงๆแล้วมันมันยากมากที่จะทำให้ทุกคนอยู่ได้นานขนาดนี้ยังไง
เออ อืม
ก็คงเป็นความรักแหละครับที่อยู่กับเราในทุกวันนี้ยังไงก็เก็บความรักนี้ไว้ดีๆนะครับผม
เออ เออ
ครับผม
เราเราคิดว่าเวลามันผ่านไปเร็วไหมแบบแบบแบบเดียวห้าปีแล้ว
เร็วมากเลยครับคือมันมันไวแบบตั้งตัวไม่ทันว่าห้าปีแล้วครับ
อืม
ยังเพิ่งคิดว่าแบบเหมือนสามปีอยู่เลย <laughs> จริงๆ
เออเออ
ก็เราสนุกไปด้วยกันนะครับอะไรที่มันสนุกมันก็จะผ่านไป <laughs> ค่อนข้างไวนะครับ
เออมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือมีอะไรพิเศษให้แม่แม่ไหมคะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอครับ
ห้าปี
จริงๆแล้วผมอ่ะก็สิ่งที่มอบให้กับแม่ๆทุกปีนะครับผมคือการพัฒนาตัวเอง
อืม
ทุกทุกทางไม่ว่าจะเป็นอ่าร้องเต้นแสดงคือเมื่อก่อนผมไม่เป็นเลยแล้วผมก็พยายามพัฒนาขึ้นให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นให้ดีขึ้นไปอีก
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนี้ก็จะดีขึ้นไปอีกครับผมเป็นของขวัญให้กับทุกคนที่ทุกคนมาวิ่งตามแล้วมันแบบมันเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมเข้าใจแล้วก็ถ้าเราหยุดอยู่กับที่อ่ะเขาก็คงแบบไม่อิ่มใจหรอกแต่ทุกวันนี้ผมก็มอบของขวัญให้เขาทุกวันโดยการที่ผมพัฒนาตัวเองนะครับ
อ่า อืม